มิตรรักแฟนข่านสวัสดีครับ มาดูคลิปนี้เนาะ คลิปนี้จะตีบวกชุดแนวซอ ชุดระดับเริ่มต้นเนาะ ส่วนใหญ่เราเรียกชุดเด็กแนวเนาะ พอมันได้ เริ่มมีแสงไงใส่เดินตลาดเท่เนาะ <laughs> มาดูกันครับว่าตียังไงนี่บวก0นะผมเพิ่งซื้อเมื่อกี้ที่ NPC จะตีขึ้นเอาแค่บวก3ก่อนโดยที่ไม่แตกสักชิ้น ชุดแนวนี่ปกติมันก็ตีง่ายนะนี่ผมยัดแร่แรกเลยลองดูก่อนแร่ดำ แร่ดำเขาว่าตีขึ้นดีเนาะ แร่ฟ้า ปึ๊บขึ้นละ บวก1ละ ไอ้พวกนี้พวกฝั่งซ้ายเนี่ยพวกแร่ที่ลงท้ายว่าอเนี่ยคือตีได้สูงสุดแค่บวก6ชุดระดับแรกมันตีง่าย นี่ตีสดนะครับไม่มีกันแตกนะดู กันแตกไม่มี โอเค บวก1หมดละทีนี้จะเอาบวก2มั้ง ลดซะแล้ว พอมันลดทำไงลดก็จับโยน เป็นความเชื่อผมเชื่อมาคนเดียว โยนแล้วก็เก็บตีใหม่ ป๊าบนะขึ้น อาจจะเป็นเพราะชุดมันระดับแรกหรือเปล่าไม่รู้นะ ยัดไปเรื่อยๆบวก2ละ ขาซะหน่อย ขาลดอีกแล้ว ทำไมลดจังวะ <laughs> ตีไม่ขึ้น ดวงไม่ดีเดี๋ยวเอาอย่างอื่นก่อน โยนเก็บ ตามสูตรโยนเก็บ อันนี้สูตรผมเองนะเป็นความเชื่อ เชื่อในสิ่งที่เฮ็ด ลดหมดเลย เปิดใหม่ ลดยังดีกว่าแตกเนาะ ปลอบใจตัวเองหรือเปล่า <laughs> มาดูกันบวก1ละบวก1บวก2ยัดทองซะหน่อยบวก2ป๊าบบวก3เสร็จไป1ชิ้น โอเคอันนี้ เหลือขาหมวก ยัง0อยู่เลย บวก1โอเค อะไรต่อดี ขามั่งขาชอบลดจังเลย เฮ้ยลดบ่อยจังว่าขาเนี่ย จริงๆคลิปนี้ผมทำรอบที่2แล้ว รอบแรกก็เสร็จไปแล้ว แต่ว่าเสียงไม่มี ลืมตั้งเซตไมค์ครับ ก็เลยเอาใหม่ ตีหัวกัน ป๊าบบวก2ยัดทองซิ ป๊าบบวก3มา เก็บ ขามาใหม่ เก็บขามาตามใจมัน ยัดแร่ดำก่อนตอนแรกเนี่ย ผมรู้สึกว่าแร่ดำเนี่ยติดดีมาก แร่ดำเนี่ยผมได้มาจากบอสไอ้คิงลาวา เสื้อบวก2แล้วกันลองแร่ทองสักหน่อยสิ มาแร่ทองยัดบวก3ติดทุกที ไม่รู้ว่า ดวงผมมาหรือเปล่านะวันนี้ ดวงกับแร่ทอง บวก2ไหนลองอีกสักทีสิ แร่ทองยัดบวก3ติดไม่ติด ป๊าบไม่ติด ไม่เป็นไร ไม่ติดหรอกใช้ความเชื่อ ขานี่มันแก่นสำหรับผม แก่นภาษาเหนือ บวก3โอเคครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อน เหนื่อย <laughs> ขอบคุณครับ ฝากติดตามมิตรรักแฟนข่านด้วยนะครับ ช่อง YouTube Support Khan นะครับ ขอบคุณครับ